ถ่ายก่อนเริ่มเนี่ยแหละมา รอต้นคนเดียวใช่ไหม
มาแล้ว
เอานะครับ
จะเริ่มจากนั้น
ก็จะ war clan นะฮะ เขาชื่อ clan อะไรนะพี่
สเต็ปมั้งเลข5แล้วก็ TEP
ระหว่างไฟสเต็ปกับ GTZ นะครับ เราจะ war กันเซิร์ฟ Stronghold ฮะ6 ต่อ 6 คนเราไม่
ฝาแฝด
ครับ ตายหมู่ครับ
ฝาแฝดก็ยังวิ่งอยู่นู่นอยู่เลยนะ
แพ้แน่
แหม
ตายหมู่ครับ
กำลังใจดีดีมาถึงแพ้เลย ไอ้เย็ดเป็ด
มึงเป็นหาอะไรกู
ทำไมจะไฟแล้วไฟแล้วโอ้โหไฟแล้ว
ใครเขายิงวะเพื่อนกระสุนไหมฮะ
เดี๋ยวแม่งมันคิดมาเริ่มนะสายกระสุน
ถามเขาพร้อมยัง
เขาถามเราว่าเขาพร้อมยัง
เอาพร้อม
หายไปคนนึงหายไปคนนึงหรือเปล่าเอ้ยพบนี่มา
ตัดคลิปใหม่ดีกว่า
เอาเลยเอาเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวบอกเขาก่อน
เอาละฮะพร้อมตอนนี้ก็ war clan นะฮะไฟสเต็ปกับ GTZM นะฮะ
เราจะแพ้กันรถเดียวเลยนะครับทีเดียว
ไปตายกันเป็นหมู่คณะ
เลยครับ มึงจะส่องเลเซอร์ทางกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยต้น
อ้าวอยู่ดีก็ด่ายิงทิ้งเลย
ความสามัคคีเป็นหนึ่งครับ
แป๊บนึงนะฝั่งนู้นฝั่งนู้นอย่างฝั่งนู้นยังไม่มา เอ้ยมึงกลับมาก่อน
ความสามัคคีเป็นหนึ่งอะจริง
เออฝั่งนู้นมันเขา10 คนออก12 คน
ไม่ครบแล้วครบแล้วสองเท่ากัน
ถ่ายปุ๊บ frame rate ขึ้นเลยนะครับ
รอแป๊บนะครับเขายังไม่พร้อม
ให้เอาไอ้ Desert ยิงขึ้นฟ้าสักนัดไหมครับผม
สงสัย
ๆแหมไม่ให้กูวิ่งไปตายก่อนเลยล่ะ
เขาทำฐานที่มั่นอยู่มั้ง
ขอบังเกอร์ไม้อีก2 อันดิ
เออกูว่าเขาทำฐานที่มั่นปิด แม่งปิดประตูตีแมวกูแน่เลย
ใครพกกระสุนไว้มันเยอะๆเนี่ยต้องพกโอ้โหลุง
ยิงมะนาวเลยบังเกอร์
ซีแม็กว่ะ
ทำไมพวกเราไม่เล่นแบบปาระเบิดเข้าไปกันนะ
ไม่ห้ามระเบิดห้ามระเบิด
เออ
อ๋อห้าม
ห้ามสไน
อ๋อ
ดีที่ไม่พกระเบิดครั้งที่แล้วกูพกแต่ระเบิด
เออตอนนั้นระเบิดล้วนไอ้เหี้ย
บอกเขาหรือยังไม่ขึ้นเขานะครับ
เอ้ยเขาไม่ขึ้นอยู่แล้ว
บอกแล้วว่าห้ามขึ้นเขาห้าม
มีแต่แคนเราเนี่ยแหละเกียนเอง
จะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
จะขึ้นนี่กูขึ้นเลยนี่ตรงนี้
ถ้าจะขึ้นตอนนี้ก็ขึ้นได้จะตั้งขึ้นเลยเนี่ย
แอบไปส่องก่อนแอบไปส่องก่อน
ถ้าตี3ตัวแล้วเนี่ย
แอบไปส่องแอบไปส่อง
เฮ้ยน้ำหมด น้ำ
แอบไปส่องด้วยวะ
ต้อมด้านหลังมีน้ำโดดไป
ถุย
โดดไม่ได้เลย
น้ำเค็มกินไม่ได้
มึงรู้ได้ไงพร้อมแล้วพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะ
เอาเลยยัง
เอ้ยไปเลยไปเลยไปเลย เอ้ย
มึงจะนับยังไงเขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันขนาดนั้น
ไอ้ต้นแม่ง
ไป
ถอยมาเลยนะ
กูจะนับ
หน้า
มึงถอยมาก่อนเลยนะ
ใจเย็นใจเย็น ขึ้นเลยก็ได้ถ้าขึ้นได้ก็ขึ้นเลย
เขาเรียกว่าตออ
อะไรวะต่อ
ไม่บอก
อะไรวะ
เออคืออะไรวะอาร์ม
ตำตาเหรอ ไม่ใช่ตำตา
เราอย่าอยู่รวมมันมากนะแยกกันหน่อย
โพสิพออะไรวะ พอ
เฮ้ยหลุดคนนึง
ปตกน
ใครหลุด
หลุดคนนึง
พี่หลุดโทษที
เข้าใหม่ด่วนเลยพี่เข้าใหม่ด่วนเลย
ตรวจกันหน้า
มาถึงกะลางไรแล้ว
ใครหลุดอ่ะ
พี่อาร์
เฮ้ยจอค้างมันนึง
เอาชิบหายไปค้างตรงนั้น
มันกระตุกกับคนเยอะ
ไปกันทีละคนสองคน
พี่ก็ค้างอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
ขอเขา
ไปแล้ว
ขอแป๊บนึงเดี๋ยวบุกไป
อ้าวหลุด
ผมทุกคนอย่างพร้อมครับ
เอาหลุดเรียบ
หาที่หลบก่อนนะหาที่หลบก่อนนะ
หาที่หลบก่อนเลย
เอา เข้าไป
เข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
ไอ้ใครมา
โอ้หลุดกี่คนเนี่ย
แล้วปิด Google ก่อน
ชวนใหม่
ปิดให้หมดเลย
เออปิดเดี๋ยวปิดให้หมดก่อนมัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวรอพร้อมบอกรอพร้อมใหม่ก่อน
พี่ว่าเน็ตพี่มีปัญหาแน่เลยที่ร้าน
เมื่อกี้ไฟมันดับอ่ะ
อ้าวสรุปพี่ต้น
โอ้โหให้รอบนึงในการ
ต้นอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง รอบหน้าหลุดไปแล้วนะเขาไม่ให้แล้วนะ
ขาดคนหนึ่ง พี่แซม
ดีที่ยังไม่เริ่มยิงถ้าเริ่มยิงนี่
อยู่ตรงหินเห็นแล้วตัวนึง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เพิ่งยังเพิ่งใจเย็น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราคนยังไม่ครบ ไอ้ต้นอย่าเพิ่งกลับมานี้ก่อนกลับมานี้ก่อน
ถ้ามี VSS ทำไงวะเนี่ย
เขาไม่น่ากล้าเล่นเกียร์หรอก
ไอ้จะหลุดอีกแล้วบอกเขาแป๊บนึงนะ
พร้อมครั้งนี้ห้ามหลุดแล้วนะ
อย่าขึ้นไปมันเห็น
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างหน้าเลยตรงเราเลย3 ตัว 4 ตัวพี่เห็นตรงหินนะ
รอก่อนรอก่อน
ครั้งขอครั้งสุดท้ายแล้วครั้งสุดท้ายแล้ว
เร็วๆเลย
บังเกอร์ตรงนั้น
พี่แชมป์มายัง พี่แชมป์มาแล้ว
ไอ้ระวังบังเกอร์ตรงนั้นนะใครไปตั้ง
เอาไง เราจะถอยไหม
ทางซ้ายตัวหนึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปมา
ที่จอยังดำอยู่เลยอ่ะ
เอาไหมเราจะถอยก่อนไหมถ้าเรายึดเขานี้ผมว่าลำบาก
ไปเริ่มใหม่ไปเริ่มใหม่ ดีปะหรือว่าอยู่แถวเนี้ย
เขาก็จะยึดไปอ่ะ
ผมว่าแนะนำนะให้เขาบุกมาหาเราดีกว่าเพราะเราน่าจะได้เปรียบกว่า
มัน
เขาอยู่ที่โล่งเหมือนกันนะ
เออ
ไม่สนใจไงเราก็มานะ
เดี๋ยวถ้าบอกว่าเริ่มครั้งนี้ก็หลุดไม่ได้แล้วนะ หลุดก็ไม่ต้องเข้าอยู่แค่นั้นแหละ กูยังกลัวกูจะหลุดเลย
ใจ
คือเข้าก็เข้าได้แต่ไม่ต้องหยุดแล้วอ่ะคือยิงได้อ่ะคนที่หลุด
ไม่
ไม่
เข้าเข้าเข้าห้ามเข้า
ไงจะให้เขามันจะบุกเขาเนี่ย มันจะโอบกูมานั่งฟางเนี่ย
แชมป์พัดเดิมมาเขาถาม
ก็เดิมครับ
ขอยังบอกเขา
ก็มา
ต้นถอยมาดิ
ต้นถอยก่อน ถอยมาเร็วๆเราตั้งรับดีกว่าเรารอตั้งรับ ผมอยากจะให้ตั้งรับเพราะว่าเราน่าจะเสียเปรียบเขาแล้ว
ไป
บอกพร้อมเลยนะ เออหลุดเป็นหลุดเลยนะ
อ่ะโอเคโอเคแล้วโอเคแล้วอ่ะ ถอยมาละ
หลุดเป็นหลุดเลยนะไม่ต้องเข้าแล้วนะ
โอเคโอเค
มาปะ
เราใจเย็นกัน เราค่อยๆเคลื่อนไปอ่ะเขาน่าจะอยู่บนเขาแล้ว
เอากล้องมา สังเกตการณ์ก่อน
เดี๋ยวจะจับเป็นคู่ๆกันไปนะแบ่งเป็นสามทับนะ
พี่อาร์มอยู่ไหน
อยู่บน
ไปทางซ้ายดีกว่า
มาส่องดู
อาร์มมากับผมพี่อาร์มไปกับพี่แชมป์ได้ไหมพี่
พี่แชมป์อยู่ไหน
พี่แชมป์อยู่ตรงกลางครับ
ผมตรงกลางเลย
สรุปถ้าสมมติว่าเขาตั้งรับแล้วเราจะไป
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวดูก่อน
รอ
เออ
แล้วถ้าเขาตั้งบังเกอร์รอเราก็ต้องเป็นฝ่ายบุกดิเขาแบบเขาต้องรอแบบ
เฮ้ยกูเห็นแล้วเห็นตัวเฉยๆอยู่
เขาก็ต้องเป็นฝ่ายตั้งรับ
ตรงไหน
มันกำลังมาเพื่อนมา
ตรงนี้ ตรงนี้ค่อนข้างอันตรายนะ
ใช่
ตรงแอปอยู่เนี่ย
เออตรงเราเนี่ย
แต่กลัวอะไรพี่แชมป์ เอาบังเกอร์ไว้เยอะนะ
เอามาเรียบร้อย
เห็นแล้วเห็นแล้วตรงเนินที่ว่าทนายมันชอบอยู่อ่ะ จำได้ว่าเราเล่น PVP กันอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
นั่นแหละ ผมอ้อมได้เนี่ย
อ้อม
อ้อมมันอยู่นี่ไง
เฮ้ยมันมีรอยคนตายอย่างนี้ด้วย
มันต้องไปฝั่งนี้พี่โน้ตตรงนี้ร่องเขาฝั่งนี้จะมองไม่เห็น
ไม่มีทางเห็นแน่นอนอ่ะ
โอ้ยผมเห็นเนี่ยข้างหน้าผมเต็มเลย
ต้อม ต้อมเราต้องล้อม
สองตัวกลางเขา
โอบขวาโอบขวา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กระโดดกันเต็มเลย
อบสองข้างซ้ายขวา
พี่อาร์มมาเร็ว
ผมอ้อมกับพี่โน้ตอยู่สองคน
เราต้องอ้อมไปหลังเลยดีไหมต้อง
ตรงนี้มัน
มีตัวไปทางนู้นแล้ว
อะไรนะ
อ้อมไปอีกอ่ะ
มาดิเร็ว
วิ่งข้ามถนนไปละ
ไปวิ่งอ้อมไปเรื่อยอ้อมไปอีกอ้อมอีก
ระวังมันล่อแล้วเพื่อนอยู่หลังต้นไม้นะ
อืม นั่นดิกลัวอยู่งั้นอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วหลังต้นไม้สองตัวหลังต้นไม้สองตัว
นี่พี่อาร์มนี่มาตรง
เฮ้ยมีเขาเห็นเราแล้วเขาส่องมาทางเราสองตัวเขาเห็นเราแล้วพี่โน้ต
สองตัวหลังต้นไม้ข้างหน้าเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเหมือนกัน
ยิงอัดได้ป่ะฝั่งนู้นอ่ะ
ใจเย็นพี่ผมยัง
ไกล
มันอ้อมมาแล้วมันมาแล้ว
ไกล
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มันมาแล้วมา
วิ่งถอยสองตัว
เรายึดหินนี้เลย
เห็นหลังต้นไม้ตัวหนึ่งไกลๆอีกสองตัวเนี่ยสามตัว
ฟังมาฟัง
เฮ้ยมันยิงขู่ผมป่ะ
ที่อยู่ที่
รถบอกรถบอกรถ
หมดหลุดตัวหนึ่งหมดหลุดตัวหนึ่ง
ไปมันจู
เฮ้ยพี่อาร์มอย่าเพิ่งยิง
กูไม่ได้ยิง
กูโดนด้วย
โดนด้วยนะ หลังต้นไม้นั้นระวังนะ
คุมหลังพี่อาร์มคุมหลังให้หน่อย
โอ้ยโอ้ยแหลก แหลกโอ้ย
เดี๋ยวก็นึงที่กำลังที่อ้อมมาจะเข้าหลัง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย ต้นด้านซ้ายมีนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หลังเขายิงพี่ไอ้ขวาข้างหน้าใครอยู่ข้างหน้าเป๋าดำอ่ะทางขวาตัวนึง
ขวาผมเหรอ
ต้อม
เออ อยู่ตรงต้นไม้เลยข้างหน้าเราเลยนั่นน่ะ อยู่หลังต้นไม้อ่ะ
แล้ว
วางบังเกอร์แล้ววางบังเกอร์แล้ว
เขาตั้งบังเกอร์แล้ว ตั้มระวังตั้มถอยหน่อยทางซ้ายเข้ามาอีกตัว
แม่งเสียงโฮลี่อยู่หน้าผมเลยอ่ะ
กูมองไม่เห็นว่ะ
อ๋อหน้าผมนี่เลย
เออข้างหน้าต้นไม้
ข้างหน้าเลยข้างหน้า
ยิง
เราเลย
เลยต้นไม้ข้างหน้า
ยากอยู่อะ
เฮ้ยมันเก็บเสียงหรือ VS วะ
เก็บเสียงเก็บเสียง
ฮอนนี่ตัวหนึ่งฮอนนี่ตัวหนึ่ง
ฮอนนี่ครับฮอนนี่ พี่อาร์มมาอ้อมดิเร็วดิ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
กระโดดอยู่กลางเขาแล้ว เขาเหลือกี่ตัว
อาร์มอ้อมเร็วอ้อมเร็ว
มองไม่เห็น ตัว
ขึ้นเขาอ้อมไปนู่นแล้ว
โอ้เจอละ อ้อมเห็นยัง
ไม่รู้ต้นไม้หน้าต้นไม่รู้อ่ะ
ตรงบังเกอร์อะ เห็นแต่ตรงบังเกอร์อะสองตัว
นี่ตัวโฮลี่ผมไม่เห็นมันอ่ะ
ฝั่งนี้ไม่เห็นใครเลย
แต่ตรงต้นไม้บังเกอร์มีสอง
แอปต้นไม้ข้างหน้าแอปมีนะแอป
ครับพี่ หลังบังเกอร์ตัวนึงบังเกอร์เหล็ก
มันถอยเขาถอยเขาถอย
ตั้งแล้ว มันวิ่งไปนู่นแล้วครับอ้อมไปทางนู้น
ไม่ตาย
พี่บุกนะ
ป้อมวิ่งเข้า
แถวต้นไม้
ตรงเนี้ยฝั่งผมสองตัวพี่
หน้าเรา
ฝั่งผมสองตัว
คนขวาไปตัวนี้
โอ้เจอแล้ว
โดนระวังระวังหน้าระวังระวังระวัง
ต้อม
ล่วงหนึ่ง
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
ล่วงสอง
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
หมดยังหมดยัง
นี่
ฝั่งนี้ล่วงสองฝั่งนี้ล่วงสอง
หน้าผมนี่
แป๊บนึงเป็นหนึ่งรอเดี๋ยวพี่ไป
ฝั่งนี้ล่วงสองเนี่ย
ต้นเดิน
โอเค
ลงสามลงสาม
นี่ตรงนี้
หมด
ล่วงหมดแล้ว
ล่วง
เปล่าหมดหรือยัง
ฝั่งนี้ลงสามแล้วเอาไง
หมดยังหมดยัง
ยังมายังมายัง
ตรงเรื่องตรงนี้ร่วงห้าหนึ่ง
เพราะว่าตรงมิโนตอ่ะผมเห็นตายสามนะ
ใช่ตายสาม
หมดแล้วหมดแล้ว
ตรงนี้หนึ่ง
หมด
หมดแล้วหมด
ตรงนี้หนึ่ง
แล้วหมดแล้ว
แล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วเก็บของ
หมดแล้ว ถามแก้มือเปล่าเก็บเลยเปล่า
เฮ้ยเราไม่ตายเลยเหรอ
เราไม่ตายเลย
อะไร
เจ๊เขาเอาลูกซองมาด้วยอ่ะถ้า PVP ในเมืองมันเสียเปรียบมาเนี่ย
วันนี้
เอาเลยเปล่า
เฮ้ยมีศพหนึ่งผมยิงตายอ่ะศพผู้หญิงอยู่หลัง
เดี๋ยวไปเก็บของ เดี๋ยวไปเก็บของ
ไอ้ต้อมมาโดของกูทำไม
ต้นไม้ ไปแล้ว
โด
ไม่เอ้ย
โอ้แม่งโดเลยไอ้สัส
เฮ้ยต้นไม้หลังผมต้นนั้นของผม
ของกูดิเอ็ก
ของใครไม่รู้โดไปหมดเลย
เฮ้ยตรงนั้นของกูสองตัวไอ้ตั้ง
อะไรผมไม่ได้โดผมโดแค่บีก็สำอา
เอาดีเอ็กหายไปไหน